อันนี้บรรยากาศภายในตลาดนะครับ ภายใน ตลาดก็จะมีหลายอย่างครับพี่น้องหลายอย่างขนมนมเนยเสื้อผ้าครับ นี่ไงหนู นี่ โซนข้าวเนี่ยเออมีที่เดียว
อ้าวเหรอ
เคยมาจะร้านนี้เลยร้านเออ
อืมฝั่งนี้ก็มี
ฮะ โลเท่าไหร่ เบิ่งข้าวเหนียว
อ๋อข้าวเจ้า ข้าวเจ้า
ฝั่งนู้นเดี๋ยวอ้น
แล้วข้าวเหนียว ข้าวเก่า ใหม่
ข้าวเหนียวโลเท่าไหร่สามสี่เหรอ
สามสามสามสี่ เขียวงู ไอ้ใหม่
อืม
ไอ้ก็ใหม่เหมือนกันใหม่สอง ต่างกันแค่บาท เขียวงูค่ะแม่ชอบกิน
นี่มันมันเท่าไหร่ครับโลเท่าไหร่
แต่ตอนคิวรถแม่บอกว่าสามสิบเอ็ดบาท
เหรอ
อ่าแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นข้าวใหม่หรือข้าวเก่าแต่อันนี้เป็นข้าวใหม่
ข้าวเก่า
เอานี่
ข้าวเก่าอืม
เหมือนกันฝั่งนู้นก็เห็นไหมต่างๆกันไป
อืม เอาเอาตรงไหนก็เอาเอาเลย
เอาหมดหรอ อันนี้เรา ข้าวเหนียว
อันนี้เป็นเก่าข้าวเก่าข้าวใหม่
ข้าวใหม่ อันนี้ข้าวเหนียวสองค่ะ
ถังนี่มันตกเท่าไหร่
ถ้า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 ถังหนึ่งเท่าไหร่คะ ตัวใหม่ ห้าร้อยสิบ
อืม
แล้วถังหนึ่ง
เอาถังหนึ่ง
เอาถัง นี่ข้าวนี่ นี่ข้าวเจ้า
ไม่ใช่
ข้าวกล่อง
ลองไปขึ้นรถเองหรือว่าร้านเอาไปส่ง ร้านส่งได้ปะ
ร้านไปส่งนะรถจอดไหน
ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้อ่า โลโก้ YouTube ติด ข้าง
เป็นหกเจ็ดหนึ่งทะเบียนเจ็ดหกสี่หกเจ็ดหนึ่ง
อ่าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง
อันนี้สีดำ
คือข้าวเหนียวไป หนึ่งข้าวเหนียวใหม่
ปลาอวบมากเลยดูปลาปลาอวบ
ปลามีตัวใหญ่ๆ ตลาดค้าปลีก เอ่อบุรีรัมย์
อยู่แล้ว ตรง
นี่เดินเดินเดินไปตรงนี้ให้ตรงตรงนี้แหละ
ก็เห็นคันดำยูทูบ เจ็ดหกเจ็ด
อันนี้ข้าวอะไรวะ
ข้าวน่าจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวมะลิ ข้าวกล้อง
แปดสิบ ปอดปูอ่ะ
จะลองไปอย่างสามเนาะเป็นรถไหน ไปซื้อกุ้งดีกว่า ไม่ซื้อหมดแล้ว
กุ้งเหรอ อันนี้ส้นปลาส้นกุ้ง อืมส้นปลาส้นกุ้ง ได้แล้ว ฝั่งนี้อ่ะ
ก่อนเลือกก่อนค่ะมาใหม่ๆเลยจ้า ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
จะจะเอาทางเอาไปลวกเหรอ
ยายชอบนิ่มกินอะไรยาย
อืม นี่ไง
ยายกินอะไร
มันแข็งก็หรอ
เหมือนมันไม่สด
เหมือนกันมั้ย
มันขาวอะไรมันเป็น
ไม่มันสีนี้เอง
สวยค่ะ ตัวนี้เป็นกุ้งบ่อดินค่ะ
อืม
กุ้งอ่าน้ำกร่อยค่ะ เนื้อจะแน่นมากเลยนะคะ
ใช่
เพียงแค่สีเขาออก
มันสีอ่ะมันอยู่ที่น้ำ
เนื้อเขาจะแน่นกว่าพวกนี้อีก พวกนี้เนื้อไม่แน่นเท่านะ อันนี้เนื้อแน่นกว่าลองจับ
ใช่อันนี้เนื้อแน่นนะใช่
กดดูเนื้อได้ ตัวตัวนี้จะเป็นน้ำกร่อยจะใกล้เคียงทะเลมาก
แต่นี่ เออเนื้อแน่น อันนี้ตัวนี้เนื้อยังนี่นะ
สวยค่ะ
กุ้งไปลวก
ไอ้ยายร้านนี้วันนี้วันศุกร์วันศุกร์ ก็เนี่ยเดี๋ยวบ่ายสามก็ต้องไปนี่แหละ แล้วก็แล้วตอนนี้ถ้าตอนนั้นแม่ยังอยู่ไงลูกสาวตอนนั้นไปสามวัน
ตลาดสด
พรุ่งนี้
ตลาดสดเอ่อบุรีรัมย์ตลาดค้าปลีก
ฮัลโหล พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงมืดมืด ถึงยัง มืดก็คงไม่เข้าร้านนั่นแหละ เออมันขับรถเองเนาะ
กิโลสองโลเหรอ
โลนึง
รู้มันเยอะจัง
มันฟ้า กุ้ง
เบาแต่เนื้อมันแน่นนะ มันเนื้อมันสดดูตอนนั้นยัง
เป็นเรามากไม่เคยเห็นมันขับไม่ที ก็สบายเลยเนี่ย โอ้ยขับไปหกระโยงไปหกคุณหก
กุ้งบ่อดิน โลละร้อย สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ สองหก จ้ะสอง
สองหก
อะไรอีก
ฮะ
อะไรอีก
ไม่รู้นะ
ทอนสองร้อยสี่สิบ
เอาอะไรอีก หอยเหรอ ไม่รู้แหละอยากอะไรก็เอาตัว
ตัวไหนพี่ดูก่อนได้จ้าเอาไปย่างกันหรอ
ไหน
เนี่ย
ตัวนี้เหรอไม่ใช่ตัวนู้นเหรอ
หืม มันจะไม่แต่นั่นมันไม่สด
นั่นน่ะ เหรอ
นี่มันจะสดกว่า
ตัวละร้อยเหรอ
เออ เอาไหม
เอาก็เอาดิ
เราจะกินแล้ว
อืมมันเหนียวเด้อ เหนียวเด้อเด้อ อะไรยังปล่อยยังปอกขวานะนวดนะ
อ่า
แต่ตัวนั้นน่ะมันมันจะออกเหนียว
อันนี้
เออแล้วแต่ เนื้อเหมือนกันเลย นี่ก็ร้อยหนึ่ง เอา เอาอะไรก็เอาเลยไม่ต้องถาม
เอ้า
นี่ เออมันลูกเล็ก ลูกเล็ก ผักเอายัง
พี่ทำอะไรกิน
ผักพริกพริก พอแล้วเหรอ
เอาอะไร
เอา ไม่ใช่ผักเอายัง
ต้นหอมผักชีเหรอ
อืม
กลัวไม่มีหรอก
ไอ้มะนาวมะนาวมีปะ
มี
โอ้มีก็มี
มีแล้ว
เดี๋ยวเรามานี่ก่อน ตัวเล็ก สามเณรน้อย พวกแกงอ่อมหอยแกงอ่อมหอยพี่น้อง แกงอ่อมหอยโอ้ ใส่ผักนั่งเลิศ ในปลาย่างย่างปลา เป็นแต่แซ่บอยู่ เอา ไม่ใช่
ทุเรียนไม่รู้โลเท่าไหร่
ไปถามดูดิ จะได้รู้ไง
เอา ซื้อแล้วนะ
อ๋อ เราไปถามดูเฉย ตลาด ก็เป็นตลาดสด ตลาดค้าปลีก
ซื้อไปจะไม่มี
นั่นไง ถ้าบอกว่าถือไป
เผื่อมันไม่มี
คือว่าจะมีมันไม่มีก็จบเลย
ผู้ใหญ่มันก็กินอร่อย
ทุเรียน สองร้อย อืมแต่ยังสดๆอยู่ เริ่มมืดมาแล้วฝนนุ่น
มาแล้ว มืดเลย
ทุเรียนโลละสองร้อย อันนี้ สองร้อยห้าสิบ แต่ลูกสวยนะมีสีสีเดียวกันเลย อืมเออ ใช่ ม่วงแก้วนี่เนี่ย ม่วงบ้านเราอ่ะ เสียงเหมือนฝนเลย
ดอกกระเจียว
อืมมาจากไหนเนี่ย
หมดเลยอ่ะ
ต้นดอกไม้